ทำแบบนี้นะคะ10 ครั้งค่ะ หลังจากนั้นขยับทำทีละข้างค่ะ ดันขึ้นนะคะ ดันมือเราขึ้นไปค่ะ เก็บเหนียงค่ะ บริเวณแนวด้านข้างคางนะคะ ใช้กำปั้นนะคะ ดันขึ้นค่ะ อีกข้างหนึ่งทำเช่นกัน ใช้กำปั้นดันขึ้นเก็บเหนียงค่ะ ท่านี้เป็นท่าเก็บเหนียงนะ แล้วก็ลูดออกนะคะ ลูดออกไป ให้สุดใต้ติ่งหูเลยค่ะ ลูดออกไปให้สุดใต้ติ่งหู แล้วก็ดันลงมาค่ะ ครีมแห้งแล้วให้ทาครีมที่คอก่อนนะคะบ้านเราค่ะ ดันขึ้น ดันลง ดันขึ้น ดันลงแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะหมุนเป็นรูปวงกลมได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ยืดคอขึ้น2 รอบค่ะ 2-3 รอบค่ะ แล้วก็อย่าลืมเดนน้ำเหลืองลงมานะคะ ที่บริเวณแนวคอบ่าไหล่ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ท่านี้สาวๆ เหนียงแล้วก็กรอบหน้าตรงนี้จะเห็นชัดขึ้นโปรจิ๊บ confirm ค่ะ บ๊ายบาย